สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับวินาคราอีกแล้วนะคะ หมอดูเพื่อนสาวของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทางช่อง Telling V ค่ะ ช่องพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่นาคราชนะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษสุดๆค่ะ เป็นคลิปแรกสำหรับการดูดวงความรักล้วนๆด้วยศาสตร์ไพ่นาคราช EP 1 นะคะ ซึ่งเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนที่กำลังมีคนคุยอยู่ หรือคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้เป็น guideline ได้เลยทั้ง 12 ราศีนะคะ แล้วก็ต้องย้ำทุกครั้งค่ะ ว่าการดูดวงแบบราศีเป็นการดูดวงโดยกว้างนะ ไม่เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะคะ เรื่องของความรักก็เช่นกัน ยังไงถ้าใครอยากรู้เรื่องความรักแบบส่วนตัว Exclusive เจาะจงเป็นคุณจริงๆ ก็สามารถแอดไลน์มาคุยดูดวงเป็นการส่วนตัวกับวิได้นะคะ เดี๋ยววิจะทิ้ง LINE แอดไว้ให้นะคะ ที่ LINE แอด Telling V ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ที่พิเศษสุดๆค่ะวันนี้ค่ะ เราจะเปิดดวงทั้งฝั่งของคุณเองนะคะ แล้วก็ฝั่งของเขาด้วย โดยฝั่งของคุณเราจะใช้ไพ่นาคราชค่ะ สีเขียวใบนี้เป็นตัวแทนของฝั่งเรานะคะ และไพ่นาคราชสีแดงใบนี้ แบบนี้เป็นฝั่งเขานะคะว่าเขากำลังคิดอย่างไรอยู่เนาะกับเรา เขามีท่าทีที่เปลี่ยนไป เพราะอะไรเขากำลังเจออะไรอยู่ แล้วก็ตัวเราจะเจออะไรอยู่นะ แล้วเราจะวางแผนยังไงดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เดี๋ยวยังไงไปเช็คดวงทั้ง 12 ราศีต่อกันเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของคุณนะคะ ตั้งแต่วันผู้ที่เกิดวันที่ 22 ธันวานะคะ ถึงวันที่ 19 มกราคมนะคะ ถือว่าเป็นชาวราศีมังกรในการดูดวงของวินะคะ เช็ค วันเดือนปีเกิดข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะ ความรักของชาวราศีมังกรต้องเริ่มต้นที่ใครก่อนดี ต้องเริ่มต้นที่คนโสดก่อนดีไหม คิดว่าคนโสดน่าอยากจะฟังอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองนะ จะได้แบบไม่โสดสักที จะได้เลิกโสดสักที คนโสดในช่วงนี้วิมองว่าคุณจะมีโอกาสได้พบเจอกับเพื่อนเก่าๆ บรรยากาศเก่าๆ กลับไปโรงเรียนเก่า เพื่อนคนเดิมอะไรแบบนี้ รวมไปถึงคนที่เป็นแฟนเก่าด้วยนะ คนที่มีโอกาสที่แบบว่า เป็นรัก return อ่ะ เป็นรัก return อีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ลองดูก็ได้ว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นในความโสดของคุณบ้าง แต่คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ดีนะ บอกก่อนคนโสด ถ้าเขาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าเป็นความรักที่ใช่ ที่ happy อีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นก็ลองดูเปิดใจ อย่าทิ้งประเด็นเรื่องเพื่อนเก่า อย่าทิ้งประเด็นเรื่องแฟนเก่า และที่สำคัญต้องบอกว่าบางครั้งอ่ะ เพื่อนเก่านั่นแหละจะนำพาคนที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่คุณถูกใจมาให้เจอเหมือนกับแนะนำกันปากต่อปากอะไรแบบนี้ว่านี่แนะนำให้นะ เป็นเพื่อนแนะนำอีกที ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคนโสดเดือนนี้ถามว่ามีเกณฑ์สละโสดไหม มีเกณฑ์ในช่วงนี้ใน EP 1 นี้มีเกณฑ์นะจ๊ะ ส่วนใคร ที่มีความสัมพันธ์ต่างๆมีการคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้เดี๋ยววิอาจจะพูดออกมาในหลายแบบหน่อยนะเพราะว่าราศีมังกรมันกว้างอะเนาะคนละเกิดราศีมังกรมันก็เยอะณที่นี้ มีใคร คนใดคนหนึ่งแน่นอนที่กำลังพูดคุยอยู่กับชาวราศีกรกฎและชาวราศีสิงห์นะคะซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณน่ะอาจจะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคนที่สามคนที่มาเกี่ยวพันกับคนของคุณคุณอาจจะคิดมากแบบวิตกว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าในความสัมพันธ์ของเขา คนนั้น กับอีกคนนึงเขาจะเป็นกิ๊กกันหรือเปล่าเขาจะอะไรกันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยถามว่าคุณมีเกณฑ์เจอเรื่องราวแบบนี้ไหมก็มีเกณฑ์อยู่นะแต่เอ๊ะอย่าเพิ่งแบบ ใจเสียไปซะทีเดียวเพราะวิมองว่าตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่คนของคุณคนนั้นน่ะที่คุณกำลังคุยอยู่อ่ะเขามีปัญหาส่วนตัวด้วยแล้วก็มันคนที่เขาคุยอยู่นะตอนนี้ถ้าเขาแบบเป็นกิ๊กกันแบบจริงจังอ่ะ จริงๆอ่ะ มันไปไม่รอดหรอกค่ะมันอีกหน่อยคุณก็จะเป็น number one ของเขาอยู่ดีนั่นแหละให้เวลาเขาบ้างเพราะบางครั้งปัญหาอาจจะรุมเร้าตัวเขาด้วยสถานการณ์คับขันบีบคั้นอะไรแบบนี้ก็ต้องให้กำลังใจแล้วก็หนักแน่นคนที่เป็นแฟนของคุณหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยเพราะว่าคิดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นหรืออาจจะเป็นอะไรที่แบบเราคิดไปเองก็เป็นได้เป็นไปได้ทั้งสองประเด็นเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าใครที่ไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยไม่ได้มีเกี่ยวกับแบบ มือที่3กิ๊กอะไรแบบนี้ไม่มีเลย ช่วงเนี้ย คนที่คุณคุยด้วยจู่ๆก็แบบเหมือนเฉยไปว่ะเหมือนหายไปเลยเหมือนแบบ จู่ๆก็ไลน์ไม่ตอบอะไรแบบเนี้ยนั่นหมายความว่าเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงสูงส่งมากๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวคุณเลยอย่า เป็นคนที่คิดมากและพารานอยในช่วงนี้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาทิ้งสเปซให้กันบ้างให้เขาได้แบบ ใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาบ้างเพราะในบางกรณีบางคนยังเหมือนกับว่า มันคุยกันยังไม่ค่อยนานเท่าไหร่อ่ะแต่แบบจะเร่งรัดเอาความสัมพันธ์แบบฐานะว่าฉันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้นะเพราะบางคนมันยังหวงความโสดอยู่คนที่คุยกับราศีมังกรช่วงเนี้ยบางคนยังหวงความโสดอยู่เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงเพราะว่าการที่สละโสดอ่ะคนที่เขาคิดรอบคอบอ่ะดีแล้วเพราะถ้าเขาคิดรอบคอบแล้วอ่ะถ้าวันไหนที่เขาตกลงเซเยสกับเราอ่ะนั่นหมายความว่าเขาคือคนที่ใช่และพร้อมที่จะจับมือเราไปนานไม่ใช่ว่าแบบ ประเดี๋ยวประดาวจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อย <laughs> อะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะคะแล้วก็ยังมีอีกเคสหนึ่งสำหรับชาวราศีมังกรนะสาวๆหนุ่มๆทั้งหลาย ใครที่เป็นแฟนกันแล้ว คบกันแล้วแต่งงานกันแล้วเดือนนี้ไม่ใช่ค่ะช่วงนี้เพราะว่าวิจะไม่ดูเป็นเดือนแบบ ดวงทั่วไปก็จะเป็นเอาเป็น EP ละกันเป็นช่วงๆไปนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีค่ะ คุณอาจจะมีเบบีนะ ถ้าคุณแต่งงานกันแล้ว หรือคุณเป็นแฟนกัน ถ้ายังไม่พร้อมก็ป้องกันนะคะ เพราะคุณมีดวงที่จะมีเบบีมีลูกนะคะ แต่ถ้าคุณพร้อมก็ใส่ไม่ยั้งเลยเต็มที่นะคะ เพราะว่าเดือนนี้คุณเปิดแล้วเรื่องการมีบุตรนะคะ สิ่งที่เขารอคอยก็จะมาถึงแล้วไม่รู้ว่าเขาอาจจะรอคอยเรื่อง ลูกของคุณหรือเปล่า หรือรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่า มันก็จะสมหวังแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าดวงราศีมังกร ความรักในช่วงเนี้ยดีไหมวิมองว่าดีนะ ทั้งคนโสดและคนที่มีความสัมพันธ์เลย แต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละก็อย่าคิดมาก ถามว่าตัวเขา ชอบเราหรือเปล่า ชอบ มีเกณฑ์ที่จะชอบเราอ่ะบางคนที่คุยกันยังไม่ชัดเจนว่าเขา จะชอบเราไหมอะไรอย่างเงี้ย มีเปอร์เซ็นต์สูงว่าเขาจะชอบเราเลยนะ เพราะว่ามันขึ้นใบนี้ขึ้นอ่ะ เขาชอบ แต่บางครั้งอาจจะมีปัญหาส่วนตัวหรือเปล่า มีปัญหาส่วนตัวที่ต้องแก้ไขทำให้เขาดูห่างๆเหินๆกับเราไป และอีกอย่างหนึ่งอีกเคสหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงทำให้เขาดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยใส่ใจเรา แต่จริงๆแล้วอ่ะลึกๆแล้วเราอาจจะเป็น number one ของเขาอยู่นะ ต้องคิดเข้าข้างตัวเองได้อนุญาตสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะ คิดเข้าข้างตัวเองได้เลยไพ่เราดีมากดีเวอร์นะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปความรักของชาวราศีมังกรก็จบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับ EP 1 เดี๋ยวมาต่อกัน EP 2 นะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงกันต่อนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Telling V ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย